ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันพ่อลี เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่ ฝันว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้ว มาบอกเลขเพิ่น คู่เดียวแขนๆเพิ่นว่า ชัดเจนคักเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดไปติดตามพ่อลีได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็สิมาตามเลขความฝันเนาะ
ค่ะ
เป็นเลขคนตายมาบอกเป็นโตเนาะ
เป็นเลขคนตายมาบอก คู่เดียว
ตัวเดียวนะครับก็สิลงให้เป็นรัฐบาลไทย
ค่ะ
ต่างหากเนาะเดี๋ยวพี่น้องจะลืมจะเสียโอกาสเนาะพอลลี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าก็น่าสนใจ
ครับ มัน
นะครับ
มันเป็นเลขที่ว่า เป็นคู่เดียวแล้วก็ท่วมท่วมกันทั้งสามหม้องเป็นตัวเดียวกันหมด
อืม อืมเรื่องแปลกอยู่
ก็เลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะบ่ต้องอันใดบ่อันใดก็อันหนึ่งเด้อคิดว่านะ
เขาก็บอกอยู่เนาะนะพอลี่เนาะว่า
อา
มันต้องบ่ไทยก็ต้องลาวแม่นบ่
แม่นแม่น
ลาวบ่เข้าเราก็ต้องไทยเห็นบ่ล่ะนะครับ
คิดว่าบ่อันใดอันหนึ่งอะนะคิดว่า
แต่ว่าก็ อืมก็ต้องลองลองพิสูจน์เบิ่งเนาะ
เบิ่งทรงมันชัดเจนในการอั่นท่วมกันโพดนะ
อืมบ่อยากกินหรอกว่าตอนนี้ตัวเดียวเนาะอืมเออสิบ่ได้ลดขึ้นนั่นดีๆเด้
หมุน
ลดเด้อลดเด้อเฮาหมุนลงเด้อ
เออแม่นอยู่เดะเนาะ
เออหมุนเด้อมัน
แม่ใหญ่ไพน่ะเนาะว่าเสียดาย
อืม
เอออันนี้ก็ผีคือกันเนาะบัดนี้
ลืมตัวเฮาต้องนะครับ เป็นเรื่องรัฐบาลไทยเนาะเอาพอลี่ก็บอกความฝันเลยครับผม
ค่ะ
ฝันนั่นน่ะฝันว่าบักกอนน่ะมันเป็นโรคตับ มันเสียชีวิตไปแล้วก็บ่ทันได้โดนบ่ครับ ฝันว่ามันมาเล่นนี่ล่ะมาเล่นนำอั่นหม้องบ้านน้าบ้านน้องเมียนี่ล่ะ เลยเห็นมันขึ้นย่างขึ้นมาจากซอย ก็เลยถามว่าไปหยังก่อน มาเล่นนำอั่นน้าติ๋มว่านี่ว่า มันเลยสิเอิ้นถาม เอ้ายายลีคือได้ยินว่าอั่นเฮ็ดเลขเฮ็ดหยังเอ๊ผีก็สิรู้อยู่บ่ว่าเฮ็ดอิหยัง <laughs> ตายแล้วก็สิบ่แล้วติหั้นเดะ ว่าเฮ็ดอยู่แล้วล่ะเฮ้ยงั้นเจ้ามักเลขข้อยสิบอกเลขตัวมันออก ฮ้วยมักแล้วมักคักพู้นแหล้วเว้าเรื่องมักเลขเนาะ มันเลยเว้าให้ฟังเจ้าซื้อเอาโลดเด้อสองหกเพิ่นนี่มา ว่าเจ้าซื้อเอาโลดเด้อสองหกแม่นบ่ล่ะเนาะว่าแม่นสองหกมันยังเว้ามันยังเว้าเป็นกะโลกกะเลียกเนาะบักกวนเนาะเว้าออกออกเสียงดังๆจักหน่อย ก็เลยว่าพอคุยกับมันอยู่คราวหนึ่งผัดแม่นเห็นอั่น อั่นไอ้ยายเขียวร้านค้ากับผัวมา ยายลียายลีไปเบิ่งไฟให้แหน่ไฟข้อยบ่ติด คันเจ้าเบิ่งมันเป็นตาเปลี่ยนก็เปลี่ยนโลดเด้อว่าเนี่ยว่าบัดนี้หูเมียขึ้นมาเลยคือแบบเอ๊ฝันเกี่ยวเรื่องเลขบักกรก็บอกสองหกบัดนี้มันมาเล่นกันเล่นบ้านอาติ๋มบ้านอาติ๋มกันหนึ่งสองหกแล้วก็ร้านค้าร้านค้าของอันยายเขียวอันนี้ก็สองหก
ไม่เขียว อืม
ห่วย
มันก็เข้ากันสามอย่าง
มัน คือเข้ากันสามหม้องแต่ซั่นเด้ก็เลยคิดว่าว่ามันก็น่าสงสัยอยู่บ่อันใดก็อันหนึ่งนะคิดว่านะ
โอ้โห เขาคิดว่าสิเล่นสองตัวเล่นสามตัวสิเอาว่าหนึ่งสองหกบ้านเลยไม่ตีมหรือเขา
หนึ่งหนึ่งสองหกก็สิโอ้ยย้านเป็นมีศูนย์หลายกว่าว่าคันเห็นคนตายมันมักมีศูนย์เด้
ศูนย์สองหกบ่
เออแม่น
อืม
แต่ว่าหนึ่งสองหกมันเป็นเลขเลขบ้านนะ
เลขบ้านไม่ตีมเนาะ
ผู้มาเอ่อผู้มาบอกเลขนี่มันเสียไปแล้วแหม
อืม
คิดว่าศูนย์น่ะว่า
สิสิเอาศูนย์ใส่
เออมักศูนย์หลายกว่า
จากแล้ว
อืมอืม
มานี้
มักศูนย์หลายกว่าหนึ่ง
ศูนย์สองหกเนาะ
แม่น
ศูนย์
เอาศูนย์ใส่
สอง
มันบังเอิญหยังเอาจั่งมาทุ่มกันหลายปานนั้น
เออ
มันตายญ้อนลูกตายไปอยากกินเหล้ามาหาบอกเลขพ่อใหญ่ลีบ่
หนึ่งสองหกตอนนี้ก็สองหกสองเก้า
สองหกเนาะ
มันก็น่าสงสัยอยู่เดะ
กันสองเก้าเนาะแล้วก็ลดแต้ม
อืม
อืมก็ใช้ลดแต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่าไม่มีไพ่แล้วบ่ลดแต้มเสียดายจังไงผีมาบอกให้เก็บตัวเดียวไม่ตี
ค่ะมันออกห้าหก
มันออกห้าหกเขาบอกยอมลดแต้มเนาะ
<coughs> มันลดพี่บอกหนมาลืม
อืม
อืม
คิดพอ
ผีบอกหนสิ
อันนี้จะลดเป็นหยังนี่หนึ่งสองพี่บอกหนมา
เออ ลดกับนี่เนาะ ลดแต้มเนาะนะครับ
ว่าคันรถเตรียมมักรถตัวหน้าเดะ
อืม
แม่นบ่
ก็แล้วแต่
อืม
สองหก
ทุนนี้
อันแล้วแต่ผู้เคยหาดอกว่าเคยเห็นรถตัวใด
อืม ลดตัวหลังเลยวะนะเออเขาจะแหวกเอาแหวกหลายมันมันรุดหลาย
ห้าสองห้า
แหวกหลายรุดหลายเลยแหวกหลายมันรุดหลาย
แม่นอยู่เอาค่ะ
เห็นว่าสิบเจ็ดศูนย์ตัวเดียวกันแข่งบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ยังมาสิบหกอยู่
อืมก็ยังแหวกอยู่ ลดแต้มฮะ
ของอันของหมอรวยรถตัวใดอันเลขรถ
ฮะ เอารถกับศูนย์นั่นเอง
แล้วเจ็ดหนึ่งก็เจ็ดศูนย์นั่นเอง
บ่รถตัวใดนั่นตัวหน้าหรือตัวหลัง
อ๋อก็รถรถไทยตัว
ติ
เออถ้าเป็นรถหนามันก็มันแหวกมันมันหมายถึงว่ามันมันผิดของมันอ่ะนะคือคนส่วนใหญ่ผีมาบอกหนเนี่ยคือรถใต้เทศใต้รถแต้มหลังเนี่ยเ
อืม
ลดแต้ม
ขาใช้ว่ารถแต้มหน้า
อ๋อ
แล้วเขาไปแหวกแล้วมันมันก็เฮ็ดให้เลขมันเสียนะพี่น้องมักก็เรียกเอารถเอาเนาะ
แม่นๆ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดแหวกแนวพอสังเกตของแม่ไฟเห็นบ่
เนี่ย
พอแม่ไฟมาห้าเจ็ดตัวเดียวเด้
หาเจ็ดตัวเดียว
พอรถแต้มมันออกห้าหกกันบ่พอลี่
อา
นั่นเห็นว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ อืมก็เลยว่าเขาเอาเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ
เขาไม่ให้เหมือนฝันมีคนมาบอก
ฮะ ผีมาบอกงวดว่าหันนี่
เลขคือกัน
หมด
เออ
เสื้อในเด้อ
ว่าหัน
ห้าเจ็ด
อา
อืมมันออกห้าหก
พี่บอกโหนลืมคิด
อ๋อ
ลดแต้มอ่ะเขาลืม
พ้อ
พอเรียกว่าสิมาลดแต้มสิมาลดหนาเขาว่ามันบ่มันบ่คือ
อ้าวบ่บ่เคยสังเกตอันนี้
อืมเพราะว่าเฮาอ่ะ
เคยแต่เคยเคยฝันซื่อ
อืม ครับ มันก็สิว่องง่ายว่องตัวเดียวเนาะ คือสองหกเนาะ
แม่นๆ
ทีเดียวตัวกันเท่านั้นนะครับเนาะสองเก้าตัวกันสองห้าตัวกันเนาะนะครับ
แม่นๆ
อืม แค่นี้เล่นมาพอเรีย
แม่นแค่นี้ล่ะ
ค่ะก็บ่หลายโตส่ำนี้
ครับเนาะ บ่หลายตัวดอก
มันบอกตัวเดียวแค้นๆคัก
ค่ะ
เราสามตัวนี่พอเรียมากเอาศูนย์ใส่เสื้อ
ค่ะ
แม่นเพราะว่าถือว่าคนตายแล้ว
เออ แต่ว่าเรียกเรียกบ้านไม่ติ้มเนาะได้เขียนให้เนาะ
เลขบ้านแม่ติ๋มก็หนึ่งสองหก
เลขบ้าน โอ้อายุอายุคนตายตัวละ
อยู่คนตายคือได้ยินว่าเท่าใดก็
เออ
น้อยๆนี่เอออายุคนตาย
สี่สามสี่สี่หางลงสี่สี่
อ๋อ
เอาเลขมาเลยเขียนเลขบ้านไม่ติ้มให้น้ำจะน้อยเด้อนะครับคือพี่น้องถามหาเนาะ
เลขบ้าน
บ้านอาติ๋มที่เพิ่นมาเล่นนำนะย่างขึ้นมาจากซอย
อืม อืม ที่แรกไปบ้านไม่ติ้มก่อน
แม่นบ้านหลังนี้ล่ะที่เพิ่นเคยมาเล่นนำกันนะ
อืมอืม
เลขบ้านหนึ่งสองหก
อืมแล้วไปบ้านไม่เขียวกับสองหก อันนั้นสิมู่เยบูแต่กับว่าเพียงดอก
หนึ่งสาม
เพราะบ้านหลังแรกนี่แหละ
อืม
เพราะว่าอันนั้นมันเลขตัวเดียวไว้กัน เลขสอง
แม่นๆเลขคู่เดียว
เออมันเลขตัวเดียวว่าเป็นอย่างพอนี่มันเลขสามตัว
แม่น
อืม
อายุเท่าใด
อายุเนาะ อายุ
หมอรวยรู้มาตินี่
ฮะ
แม่นบ่
อันนี้
รู้นำไผอายุ
อายุ
อายุน้องไม่เขียวหน่อยเด้
ติ
อืมเพราะว่าไอ้ควานของข่อยมันบ่ต่างกันมาเด้
อืม
ว่าแม่นรักแน่นอนแต่สามแปดว่าแม่นดอก
แม่นบ่
เพราะว่าเราบ่เกินข่อยปีสองปีข่อยบอกเจ้าตั้งมือแรกเลย
อายุคือสิน้อย ผู้ใดก็ว่าสามแปดแม่น
ก็พอดีแล้วว่ามันบ่แม่น
มีเขียวอั่นเขียวพ่อใหญ่ห
บ่แม่น
บ่
มัน
เดะมันต้องหลักสี่แล้ว
แม่นเพราะว่าไก่ก่อนเขาข่อยสูสีกันเด้เด้
มันหลักสี่แล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
เอ
อ่า
สิแม่นบ่แม่นคือว่าหั้นน่ะ
คน
อืมนะครับไม่เขียวน้อยว่าสี่สาม สี่สามเนาะ ห่างโลกสี่สี่เด้อนะครับ
เออ อายุสี่สาม
อืม นะครับ มันก็จะมีขางโลกกับบ่ขางโลกเนาะ
อายุสี่สิบสามสี่สิบสี่ปี
อย่าว่าหลายตัวเด้อนะครับเขาก็ต้องเป็นรายละเอียดจังน้อยเนาะอืม วงตัวเดียวเห็นเห็นเด้อนะครับ อืมนะครับ
วงตัวเดียวเพราะฝันเกี่ยวกับตัวเดียวนั่นล่ะอันนั้นอันนั้นคือส่วนประกอบหม้องเขามาเล่น
แม่นครับ อืมเดี๋ยวพี่น้องถามเนาะ เอฟ ซี บางคนมันก็บอกดอกไม่อยากให้ลงดอกว่าอันเลขบ้านเลขหยัง แต่ว่าลงมันก็เป็น คนไก่ถามพวกเราเนาะไม่ตื่นเนาะ
เขาเจ้าบ่อยากให้ลงเลขบ้าน
เออบ่อยากลงเลขบ้านอายุมันแม่นเด้อพี่น้องนะบ่เลยว่าเห็นต่างอยู่เรื่องเนาะ เพราะว่า บางที่ เขาเจ้าก็สิถามจังซี่นะบางทีเขาไปคอมเมนต์ไปเขาเจ้าก็บ่เห็นนะ
อืม
คนก็ว่าเฮ็ดงานบ่ละเอียดเนาะนะครับที่จริงมันก็ควรถามอยู่ดอกคนตายมาบอกอายุอิหยังจังซี่นะ นะครับ อืมครับเป็นว่านะครับพอลี่ฝันเนาะว่าไอ้ก่อนที่ตายไปแล้วนะมาบอกเลข
ครับ
พอลี่จะจำเครื่องนี้นะว่าจะมักเลขเนาะ
แม่น
ไอ้สองหกตัวเดียวเด้อนะครับเขียนเลยนะ เขาเรียกว่าคนตายก็เลยเอาศูนย์ใส่ให้เนาะนะครับแต่ว่าบ้านเลขที่มาบ้านหลังแรกคือบ้านแม่ติ๋มบ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่สาม นะครับแล้วก็มีแม่เขียวกับไอ้สามี เมื่อไปสอบไฟให้นะครับบ้านเลขที่กับสองหกคือกัน นะครับก็เลยต้องบงสองหอยตัวเดียวเขียนๆเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับครับ
ส่วนสองเก่าคือการกลับหัวเนาะสองหาขึ้นรถแต้มนะครับส่วนเลขบ้านก็ มีแต่ห้องไหตะบันแม่ แม่ติ๋มเนาะว่าเลขสามตัวพอดีนะ
บ้านแม่ติ๋ม
อาจจะเป็นเลขสามตัวก็ได้นะครับ ส่วนอายุคนตายสี่สิบสามนะครับตอนตายห่างโลกสี่สิบสี่เด้อนะครับก็พิจารณาเอาแต่ว่าบ่มักหลายตัวตัวเดียวเน้นๆคือสองหกตัวนั้นเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ สองหกนี่มันมาท่วมกันสามหม้อง
สาม สามมองเนาะ
แม่น
นะครับ พี่น้องบางคนก็สิแคปหน้าจอว่าเห็นเลขหลายตัวก็บ่มันบ่แม่นเด้อนะครับ บางที่เบิ่งเลขมันต้องฟังให้มันจบ ฟังให้มันละเอียดเนาะพอดีเนาะ
ครับ
อืม เพราะว่าบางครั้งข้อมูลมันก็ มันก็ต้อง มันก็ต้องละเอียดน้อยมันต้องเข้าใจเนาะนะครับ คือจังคนฟังคลิปไม่เขียวกันว่า ที่เฮาตีปลากันเนาะ
ค่ะ
ถ้าเจ้าฟังละเอียดผู้เขาเจ้าตั้งใจฟังเขาเจ้าถือสามตัวตรงเนาะแต่ผู้เฮาฟังพอตำรวจก็เลยว่าอะไรนะเขา
ผู้ไปหาเที่ยก็บ่
โอ้ผู้
เออ
ได้เราก็ได้เนาะ
ผู้ถูกสามตัวเก่งเนาะ
อืมเจ๋งตัวเพิ่นก็ตีง่ายเนาะอืมนะครับ
เจ้ามืออาชีพเนาะ
เดี๋ยวเลขกันเลขเล่าสามตัวเดี๋ยวลงให้เนาะ
ค่ะ
เออเลขเล่าสี่ตัวนะครับอืม
สี่ตัว
เขาเรียกกำลังเฮ็ดอยู่ ผมเทียบแบบสูตรล่วงหน้ากับสูตร มือว่างให้เบิ่งสองอย่างใส่กัน
ครับ
ว่าการเรียนพอลี่มันสิได้ผลบ่สูตรเนี่ยไอ้เฮ็ดสูตรล่วงหน้าได้ผลปั๊บเฮาก็สามารถบ่ต้องรอเลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับ เบิ่งว่าอั่นช่วงอันใกล้กันกับเราเฮ็ดก่อนนี่มันสิตรงกันบ่ ถ้ามันตรงกันแล้วใช้ได้เลย
อันนี้ก็ลงไปแล้วล่ะแต่ว่าก็คือญาติพี่น้องลืมเพราะวันไปล่วงไปเล่าพี่น้องอาจจะไม่ได้ใส่ใจ ญาติเสียโอกาสเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
สำหรับเด็กอันนักกรเนาะ ที่เสียชีวิตตายไปแล้วเนาะมาบอกครับบอกเนี่ยครับเด็กตัวเดียวห้างเดียวพี่น้องเนาะอืม แต่ว่าสิว่าลดแต้มก็ญาติเป็นคือ
ตายไปบ่ทันได้พอปีเดะ
โอ้ยเกินพอสองสามเดือนยัง
แม่นบ่ตุ้ย
บ่ทันตายเนาะบ่ทันอุ้ยฮอดบ่ทันพอสองสามเดือนดอก
อืม เพิ่นพ่อทำหรอกมันจะไปเอาหันเนี่ย
บ่ ว่าแต่ไปว่างไวๆบ่ทันโดนเดะ
อืม ก็เห็นมันลดแต้มเขามีอันไพ่อันนั้นเลยยัน
แม่น
นั่นเลขตัวเดียว
ย้านมันคือกัน
ให้เลขตัวเดียวเขาต้องลดเด้นะครับ
ย้านมันคือกันเนาะ
อืมอืมเพราะเนี่ยเขาก็ต้องสั่นละคนซื้อเลขเป็นเนี่ย
สองห้าสองห้า
ก็ผีมาบอกก็สิลดแต้มลดเนาะ เอาไปตุ้ยเจ้าหนังที่เจ้าได้บัตรสรุปให้มันได้เด้อ
อืม
สรุปว่าพ่อรีฝันเห็นไอ้ ก่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว มาหาอั่น น้าติ๋มมาเล่นนำเพราะว่าเพิ่นเคยลึงกันเนาะ ว่ามาหาน้าติ๋มแล้วก็อั่น เลยมาเห็นพ่อรีเห็นบ่ผ่านมานี่ ก็เลยว่าอั่นเจ้ามักเฮ็ดเลขติข้อยสิบอกเลขเจ้าเพิ่นก็เลยว่าสองหกว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
บัดนี้ก็เลยอั่น มีแม่เขียวกับพ่อใหญ่แอดเด้ มาบอกไปเฮ็ดไฟให้เพิ่น
แม่น
บ้านเลขที่แม่เขียวก็สองหก บ้านของแม่ติ๋มก็หนึ่งสองหกบัดนี้ ก่อนมาบอกก็สองหกคือกันเข้ากันสามอย่าง ก็สิมีศูนย์สองหกพอลี่ว่าคนตายเอาศูนย์ใส่แล้วก็ กันสองหกเป็นสองเก้า แล้วก็สองหกลดแต้มก็สองห้าคนตาย เลขบ้านแม่ติ๋มก็หนึ่งสองหกหมู่สาม อายุไอ้ก่อนก็สี่สามข้างโลงสี่สี่ปีเด้อค่ะ
เอานะครับก็ถือว่าละเอียดเนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยก็สรุปได้ดีนะครับกำลังพัฒนาเนาะ
ค่ะ
นะครับกำลังดีแล้วนะครับ แต่ว่าความฝันนี่
ค่ะ
มักตัวเดียวหางเดียวเด้อพี่น้องสองหกแขนแขนเนาะวงไหนเท่านั้นนะครับที่เหลือคือการลดแต้มกลับหัวเท่านั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาให้โชคให้มาน้ำพอลี่ได้อนะครับสำหรับฝันรัฐบาลไทย
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมฝันแรกเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
อ่ะให้โชคมันมันสุขคนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ